เอาละเราไปเล่นกันต่อดีกว่า นี่ ยังคงเป็นพี่ใหญ่อยู่เหมือนเดิม ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พี่โอไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่เพราะว่าติดภารกิจติดงานค่อนข้างเยอะนะครับขออภัยไว้นะที่นี้หุ้ยขึ้นสามสิบแปดเลยเหรอคราวนี้ โผล่มาขึ้นที่สามสิบแปดเลยแสดงว่า ตัวช่วยอ้าสวัสดีครับพี่ลาลีอัต พระแสงของเงาพระแสง lightsaber เจอกันอีกแล้ว เอาละครับขึ้นที่สามสิบแปดไม่ธรรมดาแน่ๆแหละ คืนนี้ต้องโอ้โหนี่กระบองหรือไงเนี่ย หวัดดีตัวเองขอฟาร์มก่อน นี่อุ้ย รู้สึกเราทีมเราจะมีเจ้านาฬิกาด้วย ไม่ธรรมดาศัตรูมีตั้งห้าสิบห้า นี่เพิ่งเริ่มคืนเท่าไหร่กลางๆคืนแหละดูทรงแล้วนี่ ช่วยฉายแสงหน่อยแล้วกัน โอเค มันจะมีช่วงหนึ่งนะที่พี่โออัดแล้วก็ลืมปรับเสียงในเกมนะครับมันก็เลย ทำให้เสียงมันห่วยแตกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ปรับแล้วนะครับก็กลับมาแล้วกับคุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ใน พันธมิตรมาเอง ระบบเสียงดิจิตอล Dolby Surround อ๋อ อ๋อลืมไป ว่าเรามีนี่ไง เจ้านาฬิกา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <laughs> ศัตรูทั้งหลาย จงหยุดซะนี่เฮ้ยโดดหลบสิครับโดดหลบแบบดิจิตอลซะด้วย ปึ๊บนี่แน่ฉายแสง อ๋อชุลมุนชุลเกโคตรโหดตอนนี้มั่วไปหมดแล้ว โหหยุดนิ่ง อ่านี่ The World ปะเนี่ยหยุดเวลา The World นี่ตอนนี้ฟาร์ม นี่เงินเด้งขึ้นมาแบบมหาศาล เก็บเงินกันตรงนี้แหละ เก็บมา มาเลย นี่แน่ฉายแบบไม่ต้องมีพัก ฉายต่อเนื่องแล้วพี่ยืนทำอะไรพี่ กระบองเพชรนี่พระแสงของเงาเราเต็มที่เต็มคาราเบลโคตรโหดลาลีแอด เก็บของด้วย นี่เพื่อความคุ้มค่า เอาละครับนี่คือ map การโจมตีห้องน้ำนะครับ Toilet Attack นะฮะใน Roblox นั่นเองมามาคืนที่สามสิบเก้าแล้วโคตรโหด เราจะได้เจอบอสเราจะได้เจอบอสในในคืนที่สี่สิบแน่ๆหูมันมาแบบมาเต็มเลยอะทุกคนนี่มันอะไรของมันเนี่ย โห ดูเรากระจอกไปเลยเนี่ย ก็ใช่แหละเรากระจอกจริง โห ตัวอื่นนี่เขามาแบบโหดๆทั้งนั้นเดี๋ยวเรียกตัวช่วยหน่อยมาตัวช่วยมาแล้ว fighter นี่เฮลิคอปเตอร์มาแล้วจ้าปึ๊บยิงมันซะ โอ้โหยิงไม่เข้า โอ้โหนี่ทั้งฉายฉายทั้งทั้งฉายทั้งยิง มันไม่ค่อยกระเทือนเลยฮะไม่ได้แล้วทุกคนเจอนิวเคลียร์กันหน่อยเป็นไงเล่าสาวๆ แบกกัน โอ้ยจัดหนักจัดเต็มจัดใหญ่ ล่อมาตรงกลางฝาชีนี่แหละ โอ้โหเฮ้ยโดดหลบตอนนั้นยังคือใช้แสงต่อ บอกเลยว่าโหมด hard นี่ ยิ่ง map ยาวๆ map ไกลๆตัวเลขเยอะๆนี่ยิ่งโหดนะครับ เอาละครับไอ้เจ้าตัวนี้ยืนเป็นร่อนเป้านิ่งหรือไงฮะ ยิงมัน พี่นาฬิกา ช่วยให้อ่ะจริงๆช่วยแจมแหละ ฮึบโดดสิครับรออะไร แหมโดดหลบก็ได้นะฮะไม่มีปัญหา นี่ตอนนี้ตัวช่วยมากันเพียบ ยกขบวนกันมา สนุกสนานกันละตัวเอง เดี๋ยว จบที่สองเท่า มามามาปืดจ่ายจ่ายงานไป โอ้โหทั้งยิงทั้งสาย โคตรโหดไซแอนทิสนี่ยังอึดอะตอนนี้ส้วมอึดมาก กดไม่ลงนะฮะตอนนี้ ส้วมอะไรกดไม่ลง ขี้ตันหรือไงไอ้นี่ไอ้ เจอพี่นาฬิกาของเราหยุดเวลา เคลื่อนที่ไม่ได้เรียกว่าแช่แข็งส้วมนั่นเอง อืม ส้วมอะไรกดไม่ลง ส้วมทหารนี่เอง จะปฏิวัติกันหรือไง นี่ยิงยิงจ่อหน้าอย่างงี้ยังไม่เป็นไรเลยดูโอ้โหยิงกับ critical เลือดส้มอย่างเดียวตอนนี้อ๋อยิงเข้าปากมัน โอเคล่วงจนได้ ลาก่อน baby ไม่แน่จัดการให้เรียบร้อย โอ้โหโคตรโหด ยังไม่ค่อยเป็นไรเลยดูดิ วัดตีหูหน้าบูดโกรธใครมา โกรธใครมาหน้าตาบึ้งตึงเบี้ยวเชียหวัดดีเจ้าเบี้ยวโอ้โหเพียบเลยว่ะตอนนี้ เดี๋ยวก่อน โอ้โหพี่เขาหมุนติ้ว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 เลยนะฮะ อ่า มาเจอหน่อยฉายแสงต่อไปหมุนและหยุดหมุนและหยุดตอนนี้เรามีตัวตึงนะฮะ นาฬิกาตึงจริง ตึงแน่นเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวช่วยยิงตัวนี้ก่อนทีละทีละตัวแล้วกันเคลียร์กันทีละตัว เดี๋ยวนะเวฟต่อไปเนี่ยสี่สิบนะจะถึงหรือเปล่าศัตรูเหลืออีกเจ็ดพ่อคุณ จะมีบุญได้เจอหัวหน้าไหมเนี่ย ศัตรูเหลือสามเวลาเหลือสิบสี่พ่อคุณ อืมจะรอดไหมเนี่ย แต่ละตัวนี้เทียบเท่าบอสปะเนี่ยโคตรโหด ได้ไหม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 ได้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 โอเค เอาละครับโอ้โห วินาทีสุดท้ายกันจริงๆเอาละครับเจอกับบอสมาแล้วบอสวันดี เจอหน่อย ปล่อยทุกตัวที่จะช่วยได้มาปล่อยมา ลำโพงปล่อยมา ปล่อยทุกอย่างปล่อยทุกอย่าง ปล่อยทุกอย่างนี่จัดเต็มโอ้โหโคตรโหด อ๋อ ปล่อยทุกอย่างที่ปล่อยได้ปล่อยแสงด้วยเอ้า ปล่อย everything จิงกระเบล ไม่รู้จะเล่นตัวไหนก่อนเลยเนี่ย แต่มีนาฬิการอบนี้มันหนีไม่ได้ ไม่แน่นะเราอาจจะผ่านคืนที่อุ้ยมันมันหนีแม่มันแวบเลยฮะ วาร์ปครับ ส้วมวาร์ปได้ไอ้น่ะมา ลุยหน่อย โอ้โหพี่ลาเรียนนี่เอาเอาตัวข้อแรกเลยนะ ใช้แสงใช้แสงใช้แสง โคตรโหดอ่า ทุ่มหมดตัวอ่าไม่ใช้นิวเคลียร์โคตรโหด เฮ้ยโอ้ย มามามาใช้แสงทีนึง double double solar โอ้ยมันพ่นพิษทุกคน ไอ้บ้านิวเคลียร์ทีนึงนี่แหละตรงกลางฝาชีมา ปึ้มกลางกระบาล ฉายแสงทีนึงพ่นพิษใส่ใช่ไหมนี่แหละโอ้ยเดี๋ยวพ่นพิษใส่ฉันอ้อเจ็บเจ็บเจ็บพิษเจ็บพิษ อ๋อ มามามา มา สัตว์ไปโอ้ย ร้อยหกสิบเก้าวินาที มามา ตึงไว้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  ยิงคิดที่คอคิดที่คอคิดที่คอ เอาครับตัวตึงตัวตึง มามาไปไหนอีกเนี่ยลุง ลุงไม่ตึงไหมล่ะ โอ้คืนที่สี่สิบไม่ง่าย เดี๋ยวไปลุมตัวนู้นก่อนดีไหม เอาตัวนี้ก่อนไหม ไอ้เจ้าตัวนี้เอาสักตัวก่อนอุ้ยมันแวบว่ะ มา โอ้ยโอ้ยจุลมุนจุลแกโอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ไหน มวยหมดแล้วนี้ มา นิวเคลียร์อีกทีนึงจัดไปเต็ม ต้องได้ ปาคัน โคตรโหด น่าจะได้นะ เอาตัวนี้ก่อน ฉายแสงทีนึงเอาเฮ้ยวาร์ปว่ะ อ้าวกลิ้งละกลิ้งไปตัวหนึ่งละตอนนี้ เฮ้ยอย่างนี้ได้เรื่องได้เสียเป็นเมียผัวเรียบร้อยบวกอีกสิบ จัดการบอสได้ครับสุดยอดคืนที่สี่สิบ โห ถือว่าเป็นการย้ำแค้นรอบที่แล้วนะครับเราไปถึงแค่เท่าไหร่เองอะไม่ถึงไม่ถึงแมปเอ้ยไม่ถึงคืนนี้แน่ๆแหละรอบที่แล้ว แต่รอบนี้เรามีตัวช่วยตัวตึงนะฮะ เป็นเจ้าไททัน clockman นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเพราะรอบที่แล้วมันหนีไง รอบที่นี้หนีไม่ออกไง เจอหยุดเวลา บ้าไปแล้วมายิงยิง นี่แน่ นี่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 ตอนนี้มีตังค์อยู่แสนหนึ่งแล้วครับตอนนี้ทุกคน แล้วก็ตอนนี้คืนที่สี่สิบ ตอนนี้รู้สึกว่า ศัตรูมันอึดอึดอึดมากขึ้นนะฮะส้วมลาดไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนจะไล่เพื่อนฉันทำไมเนี่ย เดี๋ยวปล่อยเรียกรถมาใช้รถหน่อย นี่เรียกสองแถวมาแล้วครับสิบล้อมาแล้วสองแถวหลบหน่อย อ่าฉายแสงไว้ด้วยเก็บตังค์ไว้ด้วยตอนนี้บาบอนะจอจี เรียกเครื่องบินมาด้วยนี่แน่เอาไม่ได้ด้วยตอนนี้ ไม่แน่ฉายแสง มาเป็นขโยงแบบนี้ ได้เสมอถ้าเธอต้องการหูอึดอะ ยังอึดอะไอ้เจ้าพวกนี้มันอึดแฮะ โอ้ยอึดฉายแสงที่เป็นไงเล่านี่แน่ยิงมายิงมา ยิงมา นี่เดี๋ยวแทงให้แทงให้เป็นพี่ใหญ่อยู่แล้วแทงให้นี่โอ้โห ไม่ออกเลยอะนี่ดีมาก จัดว่าแจ๋ว เหลือตั้งยี่สิบหกตัวโคตรโคตรถึก อ่าโอ้ยไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ทุกคน เน่าหนอน เน่าหนอนเน่าใน บอกตรงๆว่ารอบนี้จะไหวไหมเนี่ย คืนที่สี่สิบเอ็ด ถือว่าไกลพอสมควรนะครับเอาแล้วตอนนี้โดน โดนเหมือนกันเราก็โดน หูยเดี๋ยวนะ ทำงานทำการกันหน่อยเด็กๆ อ้า โอ้ยโดนเจ็บ หูยโดนลุมโดนลุม เดี๋ยวก่อน เก็บสองเท่า นี่แน่ เจ็บแต่เก็บอาการ อ่าครับศัตรูเหลือสอง จัดการมันดีมากพี่ลาลิอัตโคตรโหด จัดว่าแจ๋ว ฉายแสงมาตามมาตามแสงสีแดงมาเรียบร้อย กดลงจนได้ โอ้สี่สิบสองแล้วครับ เอาล่ะอะไรเนี่ยมีเลเซอร์ด้วยเหรอ พ่อคุณ จะรอดไหมเนี่ย ศัตรูร้อยห้าไม่เป็นไรถือว่าฟาร์มไปก่อนแล้วกัน จริงๆปกติพี่โอจะปิดคลิปที่ที่หลังจากเจอบอสนะครับแต่ว่าอันนี้ขอฟาร์มไปเรื่อยก่อนแล้วกัน มันก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่ ดีมากตัวเองปึ๊บตัวเล็กเก็บไปก่อนเก็บตัวเล็กไปก่อน เก็บตัวเล็กกับที่มันเหาะได้ก่อนช่วงนี้เยอะเหลือเกิน ไอ้เจ้าพวกนี้มา เจ้าส้วมทั้งหลาย อ๋อ โอ้ยโดนโดนเหมือนกันนะเรา ลดจำนวนก่อนแล้วกัน อ่า อ่าล่วงล่วงไอ้ชาร์จ มา มาสิตัวเอง เจ้าส้วมจิ๋วทั้งหลายนี่พี่เก็บเอง ลูกกระจอกอุ้ยโดนโดนยิงกระสุนปืนใหญ่โอ้ยนี่แหละล่วงไปซะโอ้ยทำไมมันเจ็บอย่างนี้อ่า มาเลยพี่โอปล่อยนิวเคลียร์แล้วครับทุกคน เต็มคาราเบลโอ้โห เต็มคราบเต็มกราฟกันเลยทีเดียว มา จ่ายงานไอ้เจ้าพวกนี้มันถึกจริงนะ โอ้โห ข้างหลังมาอีก ไม่พอใช่ไหมเอาไปอีกลูกละกันตัวเอง เต็มคาราเบล บ้าเกิน โอ้โคตรโหด โคตรโหดอะตอนนี้ อ่า ที่เหลือก็ยิงมั่วตอนนี้ ลุยมั่วแล้วนี้เอาฉายแสงด้วยเอาไม่รอช้าฉายแสงเจอกับบัสซอ มา ปล่อยทุกอย่างที่มี เคลียร์สมบัติกันเลยทีเดียว ฟืบถอยนิดนึงตรงนี้ไม่ไหว ระยะใกล้เกินไป ไม่ไหวจริงๆเชียวอู้ข้างหลังก็มี โอ้ยเอากลายเป็นตัวจิ๋วเฉยเลยงานเข้าแล้วครับพี่ชาย อะไรกันครับนี่ เอาอะไรไปสู้กับเขาก่อนตัวเองขอโทษเขาขอโทษ ว้า <laughs> โอ้วิ่งเร็วขึ้นตายละเดี๋ยว เป็นตัวจิ๋วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งตามล่าฉัน เดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยช่วยด้วยครับ เฮ้ย เดี๋ยว คิดว่าจะแกล้งกันใช่ไหมนี่แน่ ฉันกลายเป็นตัวนี้แล้วฮ่าฮ่า ว้า เออ มาเต็มที่มาเลยดีกว่าตัวเอง มา เจอกับ machine หน่อยไง ซัว machine ปุ้ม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  เอาละครับ มายิงให้เละยิงให้ตุยลุยให้ตายเฮ้ย ไอตัวนี้มันอึดอ่ะ หูแล้วสี่ตัวน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ น่าจะทำไม่ได้ด้วยทุกคน รอบนี้พี่นาฬิกาหายไปไหนก็ไม่รู้ล่ะ ตัวเองมาลุยกันหน่อยสิ ปุ้ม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 โอ้ไม่น่ารอดอ่ะศัตรูมันเยอะเกินอ่ะ โหนี่ติดมุมเลยครับทุกคน เอาเป็นว่า ไม่ไม่ผ่านนะครับมาได้ถึงแค่สี่สิบสองเท่านั้น อ่ะโอเคใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe กันด้วย เราก็ไม่ผ่านครับอ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าเด็กๆดีก็ต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านบ้างนะอย่าเป็นภาระเยอะอะไรที่ช่วยได้ก็ หยิบหยิบจับจับกันหน่อยแล้วกันอย่าตึงมือแล้วกันนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ